อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรครับ มันคืออะไรครับ ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฮัลโหล ไม่มีใครคุยด้วยเลยอะรูป ไอ จี คือแซ่บมาก ใช่ ต่อไปลงรูป
Excellent work.
ลงรูปแซ่บในเพจไม่ได้แล้วนะ ต้องไปลงใน Facebook ส่วนตัวหรือว่าใน ไอ จี เท่านั้น เอ้ามีลงที่เดียวกันเลย
อยู่บนดาดฟ้าแล้วตัวหนึ่งนะครับ
เฮ้ย คนว่ะใส่ชุดหมี
หน้า
นึกว่าบอท
Marked a location.
แต่
Marked a location.
เนี่ยเนี่ยเห็นมันนั่ง
Marked a location.
โอ้
Marked a location.
อุ้ยอื้อหือยิงหัวผม
前方に敵がいるよ。
อยู่ข้างบนดาดฟ้าตัวหนึ่ง
โอ้โห ยิงอะไรวะ ยิงอะไรวะน่ะ ดีจริง มองโคตรยากเลยวะคนดู คือเมื่อกี้ยิงไม่โดน
ยิงได้ป่ะตัวนั้นอะ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วอะไรขนาดนั้น อ๋อ มันมี มันมีลม หลังมาไงอีกอะ หมดแล้วลูกกูเนี่ย
ฝั่งเยอะ ในตึกผมเยอะนะครับ
อุ้ยลูกหมดแล้วว่ะ เขาลูกหมดว่ะ อ้าวก็หมดตีไปดิครับ อ้าก็มาดิค่ะ
โอ้โหเหยียดหยาม
อ่ารังแก
เธอเล่นเก่งจังอ่ะ
รังแกเพื่อนเราเหรอ บาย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  ซ้ำกล่องนี่จะโดนด่าไหมอ่าไม่ซ้ำก็ได้อ่ะ อ่ะไม่ซ้ำก็ได้ ก็มาดิครับ ขอโทษนะช่วยไม่ได้เลยอะ
เป็นไร จะดูเล่นเก่ง
เฮ้ย flare สองลูก โอ้โห โดนแน่นอนถ้ายิงอะ flare สองลูก โดนล่าแน่นอน มันโดนดักสะพานแน่เลยวะ เขาโดนดักสะพานแน่เลยอุ้ย เดซน อุ้ย เฮ้ยอยาอยา โอ้โหรถเกือบระเบิด เฮ้ยแล้วเขาไม่มียาเลยเหรอ
Nope.
มียาก้อนเดียว
ยังมีรถ
เรียบร้อยดักกูแล้ว เฮ้ยมันเล็งพี่อยู่
เออยิงโล่ง
ตรงไหนยิงวะ อุ้ย อื้อหือ
ที่ใช่
พี่ตายแน่เลยวะ เสียงมันขับรถมา โดนกูโดนสไนไปเนี่ย กูไม่ได้มึงก็ต้องไม่ได้
ลงน้ำดีกว่ามั้ง
เฮ้ยรถพี่จะพัง
เอ้า
เฮ้ยรถพี่จะพัง
เอ้า
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ
โดนอะไร
ทำไมรถระเบิด กูอย่างชอบเลย
มีอีกไหมไอ้งามไส้พี่ไม่ได้แพ้
อะไรครับรถระเบิดเฉยรอดจากตีนมาได้โดนระเบิดเนี่ยนะ อะไรอะ เมื่อกี้รถระเบิดได้ไงอะ
ไปโดนอะไรเมื่อกี้
รถระเบิด อะไรครับมันคืออะไรครับ
ช่วยด้วยกู ตายแล้วไม่กล้าเล่นแล้วล้มก่อน
โอเค
แล้วกูต้องรู้ไม่ให้ลูกบาส ยี่สิบห้าภาษา
เฮ้ยกระสุนหมด
มันมันมาแล้วอ่ะ สวยงาม เฮ้ย โดมอ่ะ ทำไมมันไม่ทะลุโดมอ่ะ บ้านซ้ายมีอีกนะ
Watch out!
ยิงข้างบนน็อกครับยิงข้างบนน็อกเหลือแพนด้าตัวหนึ่งแพนด้าเจ็บหนักมาก
Watch out!
มาเต็มคันรถเลย
ตรงนี้นะ
เอ้า
ไปทางเดียวกัน
Marked a location.
ตัวหนึ่งไปแล้วไปทางเดียวกัน เออ